สวัสดีครับ คราวนี้มาถึงคิวของปีศาจวัวขั้น 15 เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูจัดลำดับ skill เลยดีกว่า จัดลำดับ skill เนี่ยผมยังเหมือนกับขั้น 11 นะครับ ก็คือปาผีเสื้อ buff บิสกิต เอสปาด้าวน skill แล้วก็มาวน skill heal ครับ จากนั้นปิดท้ายด้วยปาพัด แต่ปาพัดเราจะไม่ใช้จริง เพราะว่า มัน บอสมันตายไปก่อนครับ ผมแค่ตั้งเผื่อไว้เฉยๆ ทีนี้ครับ ถ้าคุณดูในขั้น 11 เนี่ย คุณจะเห็นว่ามันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่ตอนนั้นผมยังไม่ได้แก้ ก็คือ การยิงของ skill เอสปาด้าเนี่ย ชุดที่ 2 buff บิสกิตของผมมันจะหมดก่อน นั่นหมายความว่า damage ผมจะลด อัตราจุดอ่อนผมจะตก ซึ่งถ้าในกรณีที่มันไม่ติดจุดอ่อน damage ก็จะยิ่งตกไปอีก แต่ตอนที่มันเป็นขั้น 11 บอสมันยังเลือดไม่เยอะไง แต่พอมันเป็นขั้น 15 แล้วเนี่ย บอสมันเลือด 6 ล้านครับ ดังนั้นผมจำเป็นต้องมี damage มากกว่านี้ ต้องมี damage ที่มากอะครับ damage น้อยเกินไปก็ไม่ไหว ต้องยิง 3 ชุดให้จบ ไม่อย่างนั้นนะ ถ้าไปชุดที่ 4 ส่วนใหญ่จะยืนกันไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะแรงมาก แค่ชุดที่ 3 นี่ก็จะเข้า turn ที่ 50 แล้ว อ่ะ เรามาดูกันครับ ดูคร่าวๆก่อนนะ อ่ะเอสปาด้าผม speed 29 ครับ ไอ้ตรงนี้ควรจะ up ให้หมดนะ ยกเว้นอันนี้ แต่ว่าอันนี้ เลือกไม่ได้ไง ก็มันมาลงแล้วก็ช่างหัวมัน ลีน่าครับ อันนี้ต้อง up เพราะว่า เวลามันเข้า turn อ่ะ มันตีปกติอ่ะ ตีพื้นฐาน มันจะได้ heal ตัวที่เลือดน้อยๆด้วยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเดซี่ อ่ะ ที่เหลือก็คือเอาให้ max HP เยอะๆ เลือดเยอะๆ แค่นั้นครับ คารอนไม่มีอะไรมาก เอามายืน heal ครับ ขอให้มันไม่ตายก็พอ ซึ่งมันไม่น่าจะตายหรอกอ้อ C6 ด้วยนะ เพราะว่าตัวเนี้ย skill heal เป้าเดียวมันจะกลายเป็น 3 เป้า จำเป็นต้อง C6 ครับ มันเป็นตัวระดับ rare ไม่ใช่ตัวตำนานไม่น่าจะมีปัญหานะ ตัวนี้ผมทำ speed ไว้เยอะกว่าเอสปาด้าด้วยครับ เดซี่ครับ อันนี้ต้อง up เพราะมันจะทำให้ skill ผีเสื้อแรงขึ้นเยอะมาก มันสำคัญในการที่จะทำให้ไปปาลูกวัวถึง 18,000 ง่ายขึ้น แล้วถ้าจะให้ดีไอตัวนี้ก็ควรจะ up ด้วย เพราะเอสปาด้าจะยิงแรงขึ้น พลังโจมตีเวทมันอัปเกรดเพิ่มเป็น 27 ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 22 ว่าตอนแรกผมก็จำไม่ได้นะ มันจะทำให้ไอตัวของมันเองก็คือเดซี่ buff ตัวเอง แล้วก็ buff เอสปาด้าด้วย เพราะว่ามันเป็นสายเวท ตอนนี้ในทีมของเรามันมีสายเวทแค่ 2 ตัว มันต้องเยอะสุดอยู่แล้วล่ะ แถมยืนหลังอีกต่างหาก ตรงนี้คุณต้องจัดดีๆนะครับ เพราะว่าบิสกิตของผมมันยังไม่ใช่ C6 มันยังเป็น C2 อยู่ซึ่งลด damage 5 เป้า แล้วไอ้ buff ตรงเนี้ยมันก็จะ buff แค่คนเดียว เพราะฉะนั้นเอสปาด้าผมพลังโจมตีต้องให้สูงที่สุด คุณต้อง buff ดีๆ กะดีๆครับ อย่าให้บิสกิตมันไปเยอะกว่า บิสกิตของผมอัตรา cri เนี่ยควรจะ100ความเสียหาย cri ราวๆสัก200เอายังไงก็ได้อะคุณจะบิวสูตรไหนก็ได้เอาให้มันปาลูกตาย อัตรา cri อาจจะเห็นว่าเฮ้ยมัน90มันไม่100หรอ คือตรงนี้ครับผมมีตรงนี้อยู่อีก10ครับเป็นแหวน6ดาวของบวกอัตรา cri แล้วก็มี max HP ด้วย เอาไว้ให้มันพยายามให้มันยืนได้นะ จริงๆจะเอาแรงกว่านี้ได้ไหม ถ้าอยากเอาไปยืนหน้า ผมเอาทำได้นะ ตอนนี้มัน 16,000 เอ้ย 18,644มั้งถ้าจำไม่ผิด ถ้าจะเอาแรงกว่านี้ เอาไปยืนหน้าเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าไปชุดเนี้ยมันจะตายไหม แต่ถ้าจะเอาแรงขึ้นเนี่ย ผมไปใช้เซตนี้ก็จะแรงขึ้นอีก แต่ว่าอันเนี้ยมาอย่างเงี้ย ผมอยากไปใช้กับตัวอื่นมากกว่าไงแหมออฟมาซะสวยเลย ถึงแม้ไอ้ตรงนี้มันจะกากไปหน่อยก็เถอะ อ่ะ อันนี้คือเดซี่นะ ส่วนเอสปาด้าเนี่ย ก็ ของผมใช้เซตไฮด้าครับ เป็นความเสียหาย cri แล้วก็อัตราจุดอ่อนครับ แล้วก็มีอัตรา cri อ่ะ โอเคนะ อัตรา cri รวมกันตรงนี้ต้องได้40ได้ 60%ครับ แต่ตรงเนี้ยผมจะเป็น 59 มันจะขาดไป 1 ผมมาเอาจากตรงนี้ครับ 3 แล้วก็มีจุดอ่อนอีก 4 ตรงเนี้ย 59 บวก 3 ครับ จะกลายเป็น 62 มันจะมี buff อยู่ครับ เนี่ย ตรงนี้ครับชำระล้างเวท มันจะเพิ่มอัตรา cri ครับ 10% สูงสุด 4 stack เมื่อศัตรูตาย 1 คน ก็หมายความว่าเวลาผีเสื้อของไอเดซี่มันปาไปเนี่ย ลูกมันตาย 4 ไอตัวเนี้ยจะมี buff 4 stack เราจะได้อัตรา cri มา 40 ครับ ตรงเนี้ย 59 บวก 3 บวก 40 ยังไงก็ถึง 100 ส่วนอัตราจุดอ่อนเนี่ย ต้องทำให้ได้ 46 เพราะมันจะมีจากบิสกิตอีก 54 แต่ตรงเนี้ย คุณจะเห็นว่าของผมมันแค่ 43 ซึ่งก็ 43 แล้วบวกตรงนี้อีก 4 ตอนเริ่มเกม ก็จะเป็น 47 แล้วบวกอีก 54 มันก็ถึง 101 แน่นอน เพราะฉะนั้นเรื่องอัตรา cri อัตราจุด ผมไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าจะ fix ต้องใส่แบบนี้ ความเสียหาย cri ของผมอยู่ที่ 210 เป็น C5 นะครับ ไม่ใช่ C6 ถ้า C6 ผมจะแรงขึ้นกว่านี้อีก ตรงนี้จะแรงขึ้นครับ แต่ว่า C5 ก็ผ่านได้นะ เดซี่ก็ C1 ไม่ใช่ C2 ด้วย ถ้า C2 เนี่ย ก็จะมี buff เกราะก็ทำให้ยืนได้ มีโอกาสยืนได้ นานขึ้น รอดง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่า มันจะเสกลูกก่อนครับ หงดำออกมาละ บางคนอาจจะไปใส่ลดความเสียหายนะ มันก็จะยืนได้ดีขึ้นแต่ damage ก็จะตก ของบวก damage คุณก็ต้องดีกว่านี้อ่ะแต่ของผมยังไม่มีพร้อมขนาดนั้นไง ผมก็เลยต้องใส่ damage ไปก่อนเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยปรับเอา ให้มันยืนได้ดีขึ้นแล้วก็ยังแรงตีลูกหงดำตายเหมือนเดิม สังเกต buff ตรงนี้นะครับมันจะมี buff ตรงนี้อยู่เนี่ยที่เป็นเลข 5เนี่ย
จงกลับไป
อันนี้คือ buff ของ
ในที่ของแกซะ
บิสกิตนะครับซึ่งมันจะลดลงเมื่อเอสปาด้าเข้า turn ตรงนี้ครับ เอสปาด้ายิงชุดที่1
พิพากษา
1.5 ล้านครับ เดซี่ลดไปเยอะลีน่าฮิว 1,200
ต้นไม้มหัศจรรย์ โปรดจงรักษา
ตูบ เดซี่โดนครับ ทุบอีก ตูบ 2,000 ลีน่าฮิวครับ เรียกลูกแล้วทีนี้เราจะไม่ว่างแล้ว เราจะ ปล่อยให้ฮิวต่อเนื่องมาทำงานไป
เปลวไฟเอ๋ย
ลูกตายหมด
ยา
สังเกตตรงนี้ครับ buff เหลือ1 turn แล้วครับ
ในนามของเทพเจ้า
ถ้ามันถึงตรงนี้เมื่อไหร่ buff จะหายครับ อีกทีนึง buff ยังไม่เข้านะครับ
กำจัดปีศาจ
เอสปาด้ายิงก่อนครับ
ให้หมดสิ้น
4149เท่าเดิมครับ ทีนี้ buff หมดแล้ว ผมจัดลำดับ speed มาแล้วนะ แล้วเราก็จะไป buff ใหม่ครับ
สำเร็จ
เฮ้ยอันเนี้ยจะเริ่มเสี่ยงแล้ว เอ้ยมีลีน่าฮิว1,200ก็นี่ถ้าไม่มีฮิวตรงนี้นะน่าจะแตกไปแล้วล่ะ
ลมหายใจธรรมชาติ
ตรงนี้ฮิวก่อน ฮิวอีกที
พลังธรรมชาติเอ๋ย
มันยังไม่เต็ม เอาให้เต็มเลย
จงมาสถิต
เพราะเนี่ยพอมัน skill เสร็จปุ๊บแม่งจะเข้า turn และแม่งจะทุบทั้งที่มีหงดำอยู่ โคตรแรงตรงเนี้ยถ้าเดซี่โดนอ่ะ 4,800
ยาฮู บินไปเลย
มีโอกาสล่วงได้อ่ะ แล้วมันก็ skill อีก ตู้ 1,700อ่ะติดบล็อกเว้ย
จงกลับไปในที่ของแกซะ
ทีนี้เอสปาด้าจะวน skill แล้วครับ อุ้ย 3,700
ฮะพิพากษาฮะ
ตุ้มจบ
ปีศาจต้องตายเท่านั้น
ถ้าเดซี่ตายระหว่างเนี้ย ผมจะยิงเหลือแค่1.2 ล้านกว่าๆแต่ว่าก็ยังตายอยู่ดีสำคัญตรงนี้ครับ คุณต้องยิง3ชุดให้จบ แค่นั้นเอง อ่ะ โอเคไหม อันนี้คือ ขั้น15นะครับ auto ขั้น15ของผมอ่ะลงผ่านแล้วล่ะ ถามว่าชัวร์ไหมคำตอบคือไม่ 100% ครับ แต่เรื่องอัตราชนะเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ 90% นะ แล้วเดี๋ยวพอผม C6 C2 หรืออะไรอย่างเงี้ย อัตราก็จะเพิ่มมากขึ้น เอาไว้เดี๋ยวค่อยมาดูแบบเป็น full team อีกทีหนึ่งตอนที่ผมทำเต็มอะไรหมดแล้ว คลิปนี้ผมเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ